สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้สิริกร อภิรัตน์ได้ในรายการอ่านหน้าไพ่ก็รู้ใจนะคะ ใน EP ที่ 165 นะคะ กับไพ่ The Empress นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของ ความเป็นผู้หญิงนะคะ ความเป็นเพศแม่ ความเป็นแม่บ้านแม่เรือน ความเป็นภรรยานะคะ เป็นแม่ของลูก นะคะ และเป็นไพ่แม่บ้านด้วยนะคะ ซึ่งจะแสดงออกถึง การดูแลผู้อื่นนะคะ อย่างดีที่สุดนะคะ โดยเป็นการดูแลที่เหมือนแม่ดูแลลูกนะคะ ในภาพเราจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตั้งครรภ์อยู่นะคะ สวมชุดลายผลทับทิมนะคะ ซึ่งแปลว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ และในไพ่ยังมีฉากหลังเป็นป่าไม้นะคะ มี น้ำตกนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ น้ำตกแล้วก็ทุ่งข้าวโพดนะคะ ซึ่งกำลังออกฝักอย่างสวยงามนะคะ แล้วเธอก็ถือฝักข้าวโพดไว้ในมือด้วยนะคะ เขานั่งอยู่บนบัลลังก์ของ การที่มีเบาะรองอยู่นะคะ หลายใบ ดูแล้วสะดวกสบาย ดูแล้วดูมันนุ่มนิ่ม ดูมัน สบายนะ แบบนั่งแบบสบายๆ นั่งแบบนุ่มๆนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องหมายของวีนัสนะคะ ซึ่งแปลว่าเพศแม่หรือเพศหญิงนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าหมายถึง หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือหญิงที่เป็นแม่ของลูก หญิงที่เป็นภรรยานะคะ หรือหญิงที่เป็น ภรรยาแม่บ้านแม่ของลูกนะคะ คู่สมรสนะคะ เป็นไพ่ที่ผู้ชายหยิบได้จะหมายถึงนารีอุปถัมภ์นะคะ และถ้าผู้หญิงหยิบได้ก็เช่นเดียวกันค่ะ อาจจะมีผู้ใหญ่ผู้หญิงคอยอุปถัมภ์อยู่ ถ้าเรื่องการงานนะคะ ได้เจ้านายผู้หญิงจะดีนะคะ และลืมบอกไปไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผู้หญิงที่ใจดีด้วยนะคะ ใจดีดูแลเอาอกเอาใจคนเก่งนะคะ ดูแลเหมือนเป็นแม่ดูแลลูกได้เลยนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็คือ อาจจะมีผู้หญิงคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เรื่องเงินนะคะ การเงิน ไปแล้วเรื่องการงาน การงานมีเจ้านายผู้หญิงดีทำงานเกี่ยวกับอะไร ที่เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงดีนะคะ อย่างเช่น ขายอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอาง หรือว่าจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิง หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะ ก็ทำได้หมดนะคะ ความรักก็ถือว่าจะเจอผู้หญิงใจดีมาคอยอุปถัมภ์มาคอยเป็นคู่ที่แบบว่าช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะ ผู้ชายคนนั้นก็จะโชคดี ได้ผู้หญิงคนนี้แล้วผู้หญิงคนนี้เอาอกเอาใจเก่งนะคะ ดูแลเก่งนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สามารถตั้งครรภ์ได้จริงนะคะ ซึ่งจะดูได้จากเสื้อคลุมทองนี่เองค่ะ ไพ่ใบนี้จะออกมาในขณะที่ ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะตั้งครรภ์ก็ได้นะคะ หรือว่ากำลังจะได้แต่งงานก็ได้นะคะ ค่ะก็ขอจบ เรื่องราวเกี่ยวกับการสอนไพ่ The Empress ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการแชร์การไลค์นะคะ สวัสดีค่ะ